โอ้
เด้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 
โอ้ย ว้าดอกใหญ่มากเลย โอ้
เฮ็ดอะไร
ยาวยาวขึ้น
นั่นเด้เด้โคมันน่ะ
ดอกอะไร โอ้เห็ดไข่
เห็ดไข่
โอ้ย เห็นทุกมือทุก นั่นน่ะ เห็ดดอกขาวยายต้อย
เกิดได้
พ่อปลาเห็ดคักๆตัวนี้ปุ่นน่ะ พูด พี่ นี่ นี่ นี่
ไฟนี่บ้านได้ คักคัก
เมื่อเห็นเมื่อปะน้อง ยายต้อย
แบกให้แต่เห็ดแบบ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ก็อยู่กับสาวเสยเตยไว้คนนี้คนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้นะคะสิพามาหาเห็ดอยู่เทิงภูนะคะสิได้หลายได้หน่อยส่ำใดไปเบิ่งกันเลยจ้า
เห็ดอะไร
ขาว
เบิ่งพี่น้อง <laughs> ย่างขึ้นว่าตั้งสูง โอ้ย เป็นลม
เอาละเอาลง
มาเอาเร็วๆ
เอา
โอ้ยผสมประกอบ ไหน <laughs> อ่ะ เห็นเขาแงะแงะอังสิละออก <laughs> นี่
ได้บ่เกี่ยว
แท่น
เขาเจ้าได้บ่ เอามาเถอะ เห็นบ่ลูก
โอ้ยดอกน้อยนิด
ดอกน้อยเลย
เห็ดบ่ค่อยมีพี่น้อง
ลูกมัน เอานั่นน่ะ เอ้กูกินเบิดตัวนี่หามเอ้ย
โอ้ยคันจีดอกน้อยส่ำนี้ก็ ไปซื้อเอาอยู่ตลาด
ไฟได้มันคือดอกงามแท้ งามจังซี่ก็ไข่แน่เว้ย
ฮะ เออ
ยกให้หลานจังซี่เลยปู่เอ้ย
นี่พี่น้องนี่ มื้อนี้เฮาคาดว่าสิได้เห็ดอยู่ <laughs> มื้อนั้นบ่ได้ขึ้นมาไกลฮอดพี่ นี่ต่อยหั่นล่ะ
งานมันเมื่อยแล้วก็สิบ่พาขึ้นมา
โอ้ยพระยิงพาไปปีนผู้ตูมเมื่อยเขาเนี่ยกันตัว
งานลุก
อันนี้ไง นี่
มีอีกบ่
เฮ็ดหยังนี่น้อยๆ
เออบ่ให้เฮ็ดกิน
เฮ็ดก็หายากยาก
โอ้กูก็บ่เคยเห็นหายากปานนี้จักเที่ยบ่กับพ่อใหญ่ดีก็ว่า เดี๋ยวเห็นโลด มาแต่เก่า
พี่น้อง โอ้ย
เออมันมนใจมึงเฮ็ดแห้งสิเห็น
กิ้งกือมันอันนี้แล้ว โอ้ยอย่าเก็บค่ะมันกินบ่ได้ดอก โอ้ย จะถูกจมูกลูกเฮ็ดหยังน่ะพี่น้อง
อืม
บ่ได้กินดอกคันไปมาหาเห็ดผู้เดียว <laughs>
อืมมันบ่เคยกิน
บ่รู้จักเห็ด แนวบ่กินจักเทื่อ
ไปย่ายกินนั่นเด้อดอกนึง
ไหน
อืม
ไปออกก่อน
นี่
อู้ ดอกบ่ค่อยผสมประกอบปานใดเห็ดอันนี่ไหนโชว์สิเอา
นี่นี่นี่เห็นบ่ดอกเห็ด
โอ้
เด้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 เห็ด
โอ้ย ป้าดอกใหญ่มากเลยโอ้
อืมเห็ดอะไร
ยาวอย่าเพิ่ง
นั่นเด้เด้คู่มันน่ะ
<laughs> ดอกอะไร โอ้เห็ดไข่
เห็ดไข่
โอ้ย เห็นทุกมื้อทุกเว้นก็บ่ฮู้จักเห็ดเนาะ
เห็ดมันบ่รู้จักเห็ดมาแต่เอ๊ะ
<laughs> เห็นอยู่ทุกมื้อพี่น้อง <laughs> อยู่หน้าก็ดอกใหญ่กว่านี้อยู่ อ้ายของดีตัวนี้
เสียไปมันไม่คู่ไม่ดอกกันเป็นคู่กันพันมันเป็นคู่กัน
เกลือมันบ่เกลือหม้องนี้
เสียเบิ่งมันเป็นคู่ดอกข้างคุณคือกันนะลูก
เกลือแห้งมันแตก
มัน มันเป็นคู่เป็นหยังมันเป็นคู่กันดอกเห็ดไข่นะคันแม่น
ไฮไลท์มื้อนี้
ไปหาไปทางที่ไปหาทางคุณได้แล้วเห็ดไข่
ไหน
ของเสียบางอีกลูกบักคามันไม่มูมัน
โอ้ย
นี่หน้าเฮากับแบบนี้นะมันก็จำบ่ได้ดี
มันก็ดอกใหญ่กว่านี้อยู่นี่นี่
นั่นดิลูกมันเอาไว้
ลูกมัน ปกปก
ไว้มันรุ่นเฮาจังเอา
พี่น้อง อันนี้เฮ็ดอิหยังนี่ <laughs> โอ้ย มาหาเห็ดผู้เดียวคงสิบ่ได้กินดอกเบิ่งแล้วอืมนี่จ้า เห็ดอะไรไม่รู้ อันนี้มันแก่แล้วนี่ มันแก่แล้ว เห็ดหยังพี่น้องว่า <laughs> นี่นี่นี่
ไปเอานั่นน่ะหันเก็บมาเห็ดแดง
นี่ โอ้ เห็ดแดงก็มี โอ้ กิ้งกือมันกินหมดแล้วนี่
คือกินหมดแล้วเห็ดน่ะนะตีนคือกันเอามาเตรียมกันนะปาดออกขา
ก็เห็นดอกนี่ละเมื่อกี้
กิน
ตัดขายามันเสียนี่
มันมีโมติหาเบิ่งดูจะบ่ได้ดอกใหญ่ๆแน่นะเห็ดแดงสีแดงคัก
แล้วเห็ดนี่
อืม
เอายายต้อย
อืมเอามา
เอา ตัดขา เอาตัดแล้ว
ดึงเอาเอามีดก่อเอามีดมือนะเคลียร์อีกถ้ามันได้สีนี่
ตัว ถ้าก็ต้องนี่อีหยังนี่
คอยเฮ็ด ลูกมันเบาดอก
<laughs>
น้อยโพด
เห็ดอะไรนี่
ให้กินนั่นละน้อย
โอ้เจียกับเจียโปกคือเก่าแน่คุณแม่เอ้ยมันสิบ่เกิดนะ
บ่ เขาบ่พก
มันก็บ่เกิดตัวปลูกไว้
อันนั้นก็เอาอีก ไปหา
ถ้าแม่นหายากอยู่หน้าบ่ได้หายากปานนี้ดิ ยายต้อยล่ะ ปาดได้หลายอยู่เด้มื้อเช้านี่ เอาอยู่หน้าติ
นี่หน้าเฮา
อันนี้ไงโอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย
นี่เด็ดเลยนี่เฮ็ดเพิ่งนี่เฮ็ดเพิ่ง
โอ้ย
แบบนี้สีนี่แต่ว่าเห็ดเพิ่งนั่น นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไหนพริกหนามันมาเบิ่ง พริกหนา
เห็นโอ้เหยียบเห็ดแล้ว ก็นามึง
ว้า เหยียบเห็ดแล้วข่อยพี่น้อง
เห็นนี่บ่รู้จักเห็ดเพิ่ง
มันบ่เห็น อืมก็สิได้จักหน่อยหนึ่งอยู่
เขาไปหาเอาเจ้าก็ได้เนี่ยเฮาก็ได้คือกัน
เขาหนีแล้ว เขาบ่ได้หรอกเขาจึงหนีน่ะ เล่มเอาพี่น้อง หาเห็ดบ่เป็นจั่งซี้ล่ะ
เอาหาไปนี่ก้อยได้
อ้ายพี่น้อง
หลายคน
เห็ดน้อย
เก็บเอา มันหน่อยนะ
เอา
ดึงมา
มีอีกดอกหนึง
เอามา
น้อยก็น้อยคักน้อยแน่เว้ย โอ้จั่งซี้ก็อยากเกิดเป็นเห็ด เห็ด เห็ดอำเภอนาจาร
เฮ็ดเพิ่มกันนั่นน่ะ
อ่ะนี่ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่นละอยู่มือน่ะ
ใส่เดี๋ยวนี้เออ
นั่น
เห็ดไข่ เฮ้ยโมโมมีบ่
ยกออกแต่ยังว่าเอาอันนี้เคลียร์นี่มีดนี่
มีดนะเคลียร์หาเบิ่ง
เออมีมีดอยู่เอามีดเคลียร์ตัว
หาเบิ่งดู
ตะขาบสิกัดดอก
หาเบิ่งเห็ดไข่อีกมันมีกลุ่มมัน เคลียร์ตั้งสิ
ฮึมไม่จ่อย
เคลียร์ตั้งสิ ทำได้เห็ดไก่ ไม่สิตอด ต้องเคลียร์แบบนี้ คุณผู้แม่นอยู่นะ เอา
นี่เห็ดอะไรไม่รู้นี่
ไป
เห็ดอิหยัง
ให้กินมาเพิ่ง เออ ขาว หาบางอีกก็เคลียร์เรียบร้อยเท่านี้มันเคยเคลียร์นั่นเดีดอกหนึ่งดอกหน่อยเอาไหม
นี่เดนี่ เดี๋ยว เคลียร์อีกก่อน
โมมบอกเบิ่ง
เออ
เก็บเอา
น้อยนิด เห็ดบ่ค่อยมี มีน้อยก็กินน้อยเท่านั้น <laughs> ทางเพชรบูรณ์เนาะเป็นตะเกิดดี ทาง
โอ้อะไร
อันนี้อะไรนี่ตายเบี้ยติ นี่
อ่ะเฮ็ดที่เวียดเอามาใส่กัน นี่เขาคือกันนี่เด้ ออกแล้วนี่ เนี่ยทอดกันออก
อ่ะ
อ่ะ
ใส่อีกดอกนึงนะ
นี่นี่ขาวขาว
โอ้ยอันนี้อะไรนี่
เขาไปเอามาแต่เห็ดขาว
หาเห็ดว่า
เฮียอีก
หาเห็ดมาเป็นชั่วโมงถามเห็ดอะไร
เออเฮ็ดเพิ่งโอ้ยเป็นเด็กอันนี้
ให้ต่อยเพีย เพีย
เฮ็ดไร
เพีย
เออ เฮ็ดไรลูกเอ้ยเก็บเอา
นี่นี่ดอกหนึ่งเอาเก็บ
เดี๋ยวเอา
นี่นี่เก็บเอา ดอกน้อยๆเอาบ่นี่
อ๋อเปิด
โอ้
แกง
มันก็น้อยโพดพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ย ว่าเอาไว้ให้มันเกิดติเพีย
เอาให้หยังเขาเจ้าก็เอากัน
อ๋อกินคือกิน
ก็คือแต่ละตัวกินได้
อืม
ใช่สิบ่ะ อ่ะ
เห็ดแห้งบ่ดู
ขาวเห็ดขาวแล้ว มันก็ได้เห็ดสิ
ย่างไก่เห็ดไก่ตก
อ่ะ
อันนี้เชื้อมันปลูกไว้นี่
มันเน่า
เชื้อมันกำลังสิเกิด มันก็มีแต่เห็ดเห็ดน้อยกำลังสิเกิดพี่น้อง
มัน
อีกอันนึงอ๋อแม่นนะ ตาลายแล้วข่อยพี่น้อง หิวข้าว น้อยนึงพี่น้องน้อยน้อย
น้อย
น้อยน้อยปานนี้ก็เกิดมาเป็นเห็ด
ก็ไป น้อยก็ไป มันบ่เกิด ก็เอามือเฮ็ด
มือหยังสิเก็บเห็ดเนี่ย
ได้
นี่
เออ
อันมันยังนี่เห็ดยังนี่
คือกันนะเอามา
โอ้ ตัดขา
นี่ได้ดอกหนึ่ง จะบ่งเดียนบ่
อืม รถมาแล้ว
อืม
รถเข้ามาแล้ว
อืม
นี่พี่น้อง กล่องกับว่าโฟกัส
กล้องเป็นอีหยัง เห็นเห็ดที่เป็น
ใช่
เอ้ย
บ่
ไปบ่
ไม่เห็น ไม่ต่อยย่างเลยเห็ด เห็ดยังอีกนี่พี่น้อง โอ้ นี่ เห็ดอะไรเอ่ย มาเก็บเห็ดที่ไม่รู้จักเห็ด พี่น้อง พี่น้อง เห็ดหยังนี่
เออเออเห็ดขาวแล้วเอามา มันคือกลุ่มหลายแท้เห็ดไหนเห็ดขาวติเห็ด
สองเห็ด เอาเร็วๆ ทำไมเขาไม่เห็นวะ เอาอัน
ดอกน้อยมันก็มี มันเกิด
เคลียร์ออก
เป็นดอกน้อยมันก็มีนั่นลูก
ปกไว้ มันตะไคร่ไม่สิเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มมั้งสิ
ไฟ หาคนที่กลุ่ม หาคน เดี๋ยวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดี๋ยวนี้ หาแต่แม่แม่บอกว่า
แนวบ่กินเห็ดจักเทื่อแต่ยายต่อยกินเห็ดยายต่อยยังบ่รู้เลย
อืม เอาเหรอ
ดอกน้อยเห็ดพี่น้องเห็ด
นี่ฟูมบ่เตะหาเพิ่น
อืมสวยอยู่
งามเด้อเห็ดแดง
แต่ดอกน้อยหน่อย
เห็ดแดง
ได้อัปเดตกระตาดู
ได้ข้อมือนั่นอยู่บ่
โอ้ ไข่กลัวมือนั่นอยู่มือนั่นบ่ได้เลย เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรยายต่อย มันอีกดอกหนึ่ง
เออ ไปซื้อใส่เด้อ
ปืดเห็ดแม่ เห็ดเหลืองเหลือง พี่น้องบักหลายหนึ่ง ให้ต่อยว่าบ่เอามันแกงบ่แซ่บว่าซั่น ดูพุ่นน่ะเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ก็คงสิบ่แซ่บลักเพิ่นจึงบ่เอา พี่น้องอะ
นี่ นี่ นี่ใครเอาไป
ฟ้าเป็นจุ่มเป็นจุ่ม <laughs> จุ่มสามดอก
อืมลุกเข้ามาอีกอ่ะ พวกหาเก็บเห็ดเก็บหอน
เฮ้ย เจ้าสิมาหยังงามนี้อันบ่มีเออนั่นละ
หลาย
กระบอกอยู่ขาวๆนี่อีหยังน่ะเฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ด
หลายเห็นเห็ดอันนี้ปวก
เฮ็ดอีหยัง
กินได้อยู่ไม่เขียวเอาไปกินดู
โอ้ยจักเฮ็ดหยังเฮ็ดกินได้อยู่
เห็ดขาวเห็ดขาว
ขาวอีกแล้ว มันจื้อมันเป็นสีขาวก็ว่าเฮ็ดขาว
ขาวจะพอยติดพร้อมค่ะค่ะ
น่ายายต่อย ผู้พามาหาเห็ดก็บ่รู้จักเห็ด
เป็นนี่เด้เห็ด อีกแล้ว
ยาย
โอ้เกิดได้เป็นเห็ดอัน เดี๋ยวอยู่
เฮ็ดหยังอีก
เกมเห็ดแดงเห็ดขาวนะ
นี่นี่นี่
หามันก็เตย
นี่
เอามาจากนี่แน่นะ นี่นั่น ดอกน้อยๆแล้วมันแซ่บ
เห็ดอะไรนี่ ฮะ
มันกินได้ไหม
เห็ดกินได้อีกแล้วโอ้ยพี่น้อง
นี่ได้ดอกนึงนี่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 
อ้าพี่น้องเห็ดอีหยังพวกนี้มาเบิ่งนำนี่
เห็ดไข่หน่อยมา มันมันกูมันบ่เห็ดไข่
คนพา คนพามาหากะจักว่าพามาหาจังใดบ่ฮู้จักเห็ด
ขาว ใช่แต่คน
เห็นมันสีขาวก็ชื่อเห็ดขาวนี่ เอาถุงพายมา
นี่ได้ถุงนี่นี่ได้ดอกนึงไง นี่นะสวน มันเป็นนั่นเป็นเห็ดป่าเห็ดผู้
อืมขาใหญ่มาก
สวย
เคียงขามันก็อิ่มแล้วพี่น้อง ดอกมันไอ้แมลงกินเบิด
นะ ไอ้คือ อู้ มดกัดอีกเลย
อ้าว พี่
เอามา มดกับมดโพดมดเกินอู้
ยุ่งแล้วบ่แม่นมดเอ้า
เอามาใส่เอามาใส่ลูก
คุณน่ะ หลายโพด
เฮีย เอาเฮียมาสิเมียบ้านขึ้นหลายแต่ก็หน่อยแต่บ่
<laughs> พี่น้องข่อยสิได้เมื่อบ้านง่ายบ่นี่เบิ่งดูนี่ เฮ็ด เพิ่นน่ะ อืม อะ
เกิดจังซี่แหละ
เกิดจังซี่ก็เป็นตามันหาอยู่
ไปมาเมื่อมันบ่ได้จังเม็ด
เพิ่นน่ะ เบิ่งดู
บ่
เคลียร์ออกมีแต่เห็ด
เอาเฮ็ดน่ะ
พี่
ให้ไข่หน่อย นั่นบ่
โอ้เอาบ่ได้ดอกอันนี้กิ้งกือกิน
เอาไว้มันนั่นซะ หาเสียเบิ่ง
เละเบิดละกิ้งกือกิน
หาจังซี่
ทางพุ่นอีกยายต้อย
เรื่องเสีย ไปมา
พุ่นน่ะ เห็ดดอกขาวยายต้อย ถ้ารองเท้าบูทเฮามาก่อนเฮาจึงสิมาใหม่ว้ายพี่น้อง เห็ดพุ่นน่ะ อืม ยายต้อยย่างจ่ายเห็ด
กินเห็ดกู
จ้าเห็ดเห็ดแดง
นี่ค่ะ กูก็จะได้ดอกเห็ดแต่อื่นจะได้แต่น้ำหมากที่จะได้ได้เด้อเลยเห็ดแดงเนี้ย
เออ เก็บเก็บ โอ้ยดอกงามอยู่พี่น้อง
เห็ดแดงพุ่นหลายดอก
เพิ่นน่ะ
ทางไปซองมึงรถเตย
โอ้
นี่ย่างไป
อย่าให้ไปเลยสิหลงบ่งามพี่น้องผสมประกอบ โอ้ ให้มันไปเกิดใหม่ซะ นี่ เละเบิดแล้ว พี่น้องเห็ด เห็ดหยังบุนี่เห็นหลายอยู่เอ้า
เห็ดหน้างัวหน้าควายตัวนี้ เกิดแล้ว
โอ้
โอ้มุนเบิดแล้วเห็นหนังหัวโอ้
ย
หนัง
พี่พี่อีกเหยียบมันให้หยังมากิน
แล้วเขาเพิ่งไปเห็น
นี่คุณน่ะ เต็มอยู่
โอ้ยมัน
พูนน่ะ
เป็นกินแซ่บ
พูน ข้างใต้พูนน่ะ
หาเบิ่ง
อีกนั่นนั่นนั่น
เฮ้ยใต้ใจ
โอ้ เห็นบ่นั่นดอกเห็ด
อืม เฮ็ดอันนี้เกิดมันฮ้อน
ยายต้อยย่างกายป๊าดมันหลายแท้บัดนี้
แซ่บได้
พ่อปลาเห็ดคักๆตัวนี้พูนน่ะ พูน พี่ นี่
อืม
นี่
อืม
นี่
อืมมันไฟสิบ้านได้ มันคัก
เมื่อไหร่เมื่อพ่อน้อง <laughs> ยายต้อย
แม่เฮ็ดแต่เฮ็ดแบบนี้อีค่อยได้พาน พาดูด้วยปานนั้นสิ พอได้อยู่เชื่อได้
โอ้ โอ้
นี่ว่า
อ้า
มันขั้นมันหงายหลัง บอก
พี่
ฟัง
เฮ็ดอยู่พี่ ยายอันนี้เจ้าย่างกายเฮ็ดให้หยัง
กายละ
บ่ยายอันนี้กินพุ่นน่ะ
อืมเก็บเอา
อันบ่ล่มเลยสิบ่เห็นเห็ด
เห็ดไข่ตัวนี้ลูก
เฮ้ย เอาไปเฮ็ดหยังอันมันแก่ล่ะ
เอา
ตีลังกาลงภูตัวพี่น้องเมื่อกี้
หา มันดูกวนเออ
ตำ ได้หน่อไม้บ่เอาตินี่หน่อไรนี่
โอ้บ่บ่บ่ดอกเสือ หาบ่หาเด้อ
หันเดรถหันเดทาง มาลงทางนี่แม่นแล้ว
มา ทางทาง
อ้อมไปเอารถบัดนี้
รวด
ขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่งพี่น้อง <laughs> นาย นายผู้พามาหาเห็ด ให้คอยหัวหน่อยเถอะ อ้ายถึงแล้ว ละเมื่อยเมื่อย เมื่อยนำยายต้อย พาขึ้นภูทางหนึ่งพาลงภูทางหนึ่ง จักว่าแนวใดผู้พามาจ้ะ ย่างมาเอารถจ้า เฮาข้ามไปทางพุ่น <laughs> แล้วเฮาก็มาลงทางพี่ เออเฮาลงเฮาขึ้นทางพี่เฮาไปลงทางพุ่น เข้าทางนี้ก็ได้ เฮ้ยเบิ่งดูยายต่อย <laughs> เมื่อยยายต่อยพาหลง
ไปรถ
เฮ้ง เฮ็ดน่ะ ไหน โอ้ได้เครื่องตาพี่น้องมื้อนี่
ไป ไปไปไปหาเรารถเอาเร็ว
เอออันนี้จึงคือคนหาเห็ดโอ้
ไปไปหาเอารถเอาเร็วเร็ว
เจ็บตีนแหมใส่รองเท้าแตะมา
เอามีหน่อไม้ติเห็นไม่จะเขาป่าเขา
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะสำหรับคลิปเก็บเห็ดของเรามื้อนี้นะคะก็ม่วนหลายหลายนะคะพี่น้องก็ได้เห็ดมาประมาณหนึ่งนะคะ
เฮ้รถเจ้าของจอดอยู่พี่
เรามารอบที่สองแล้วนะคะรอบแรกเราบ่ได้เห็ดจักเม็ดนะคะรอบที่สองเราก็เลยมาแก้ตัวใหม่นะคะพี่น้อง คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องสาวเสยเตยเวยคนนี้คนเดิมนำแหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ